ด้วยพลังแห่งความรักชาติก็คือจบ นิสัยพ่อไม่อยากจะรบกวนลูกนะ เป็นนิสัยของพ่อเองลูกนะ คือพ่อความเมตตาของพ่อนี่มันครอบไปหมด พ่อเห็นว่าลูกอยู่ทั้งโลก ต้องทำมาหากินสู้ทุกข์สู้ยากเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงผัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ทำบุญทำกุศลในพุทธศาสนาต้องแยกแยะเงินทองไว้อู้ต้องหาด้วยความลำบากยากเย็น พ่อคิดอย่างนี้ หลวงปู่หลวงตา บวชมา ขอลูกกิน ครั้งหนึ่ง มันก็เป็นบุญแล้วลูกมันก็หนักแล้วนะลูกนะ ไม่อยากจะเป็นกาฝาก เกาะชายบ้านกินเกาะโลกเกาะสงสารกิน ให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะเพราะหลวงปู่บวชมาเพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์ ไม่ได้บวชมาอย่างนี้แต่เมื่อมันหลีกไม่ได้ด้วยวิบากกรรมก็จำเป็นต้องสู้เพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองปกป้องศาสนาปกป้องสถาบัน มันเป็นหน้าที่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่หน้าที่ นั่นพระเจ้าพิทูลจะไปประหารกรุงกบิลพัสก็เป็นหน้าที่ของพระเจ้าจะเข้าไปขวางนั่น วงศาคณาญาติทะเลาะเบาะแวงกันพระเจ้าก็เข้าไปขวางนั่น นั่นเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างนะลูกนะ มีแบบมีแผนนะลูกนะอย่าเอาทิฏฐิมานะของตัวเองมาใช้ ก็มันทำกำลังของขลังขายอย่างนี้ พระเจ้าพากระทำหรือนั่นเมื่อเราลึกถึงไปแล้วพระเจ้าไม่พากระทำ เนี่ยแต่เราทำเป็นพลังกำลังใจให้กับอุบาสกอุบาสิกาได้ไหมนั่น มหาพุทธมนต์ก็ทำให้ลูกให้หลานเป็นกำลังใจสิ่งของต่างๆในบางสิ่งบางอย่าง เราก็ยก หลักคำสอนขึ้น พอที่จะ ไม่ให้ดูน่าเกลียดเราก็เอาตัวนั้นมา เราไม่ได้ทำเพื่อเป็นการค้าการขายเราทำเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหลานคือเหมือนที่ไปชายแดน เห็นไหมล่ะ ลูกหลานก็ทำเหรียญมาให้นะ แต่เราก็รับไปเราก็ดูด่าว่ากล่าวลูกด้วยนี่เห็นไหมล่ะมันก็เห็นผลในช่วงนี้ เวลาที่เราเข้าไปชายแดนปั๊บเอาลูกนี้ เป็นขวัญกำลังใจนะ เอาไว้ในถุงนั่นแหละเขานี่หลวงปู่ในกระเป๋านี่เต็มอยู่นี่ว่า เห็นหลายรูปแล้วเอาให้ลูกยัดใส่กระเป๋าไว้สู้ลูกสู้เพื่อปกป้องคนในประเทศชาติ70 ล้านคนลูก ได้บุญมากได้อานิสงส์มาก แม้ชีวิตก็ไม่ได้ห่วงหาอะไรอาวรณ์ต้องการที่จะให้คนอยู่ในไอ้ชาติไทยนี้เขาอยู่ดีกินดี เห็นไหมล่ะ ลูกเนี่ยนั่นแหละที่เราไปชายแดน ไม่ใช่ว่า ไปแล้วหาเรื่องหาราวหรือว่าทำให้ลูกนั้นหมดกำลังใจ ไม่ได้นะลูกนะ ไปเป็นขวัญกำลังใจไม่ใช่ว่าไปทำให้ลูกที่เป็นทหารนะเขาหมดกำลังใจ ปลุกใจเขาลูกที่ปลุกใจที่ปลุกใจทหารกล้าให้อาจแข่งหาร สู้เพื่อปกป้องประเทศชาติไทย นี่เราก็ว่านี่จะบุญมากนะลูกอานิสงส์มากนะคน70 ล้านคนเนี่ย ใน70 ล้านคนนี้จะมีพระอริยบุคคลด้วยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็มีนี่ปฏิบัติดีถึงขั้นมรรคขั้นผลโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ก็มีลูกได้บุญมากขนาดไหนเห็นพระเจ้าตากสินมหาราชไม่ได้ลูกเลือดทาแผ่นดินเห็นพระเจ้าเห็นพระนเรศวรไม่ได้ลูกเห็นไหมล่ะ นั่นปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองเรานั่นมีครูมีบามีแบบมีแผนลูกมือใจขึ้นที่เอาหลวงปู่ผมนี่สู้ตายว่ะ ดีใจกับลูก ไม่จะว่าไปแล้วจะเป็นบาปเป็นกรรมนะ อย่าไปฆ่ากันเลย เมตตาต่อกัน <laughs> เขาจะฆ่า อีกคนที่ไม่รู้บุญไม่รู้บาป เราไปสอนเขาทำไม นั่นขนาดเมืองดุร้ายพุทธเจ้าก็ยังห้ามคณะสงฆ์เข้าไป อย่าไปโปรดอย่าไปสอนเราก็เหมือนนี่ พระพุทธเจ้าไปสอนทำไมล่ะ กรุงพาราณสี เห็นไหมไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าเขาไปสอนเรา เนี่ยเพราะเขาว่าของเขานี่เขายังยึดยังถือในวัดปฏิบัติของเขาอยู่นั่นพระเจ้าไปนู่นกรุงสาวัตถีนู่น กรุงสาวัตถีก็เท่ากับประเทศไทย70 ล้านคนแต่พระพุทธเจ้าโปรดได้เพียง50 ล้าน เห็นไหมล่ะ50 ล้าน60 70 20อีก20 ล้านพระพุทธเจ้าโปรดเอาไม่ได้ ในกรุงสาวัตถี เท่ากับประเทศไทยเรานี่นะเห็นไหมล่ะนี่ประเทศไทยเรานี่ เป็นชาวพุทธกี่ล้านคนละลูก แล้วพระพุทธเจ้าหมายถึงพวกเราอยู่ในธรรมอยู่ในวินัยเคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพพระสงฆ์ถึง50 ล้านคนไหมลูก คน70 ล้านคนนี่ จะมีผู้ที่เข้าใจพระพุทธศาสนา ถึงหมื่นคนไหมถึงพันคนไหม ถึงร้อยคนไหมกลับเข้ามาเรื่อยๆลูกนะ นั่นแหละหนึ่งในแสนนะอานนท์เห็นไหมล่ะ ที่จะมีคนดี มีความสัตย์ความจริงพูดจริงทำจริง เห็นไหมล่ะเพียงคนหนึ่ง พิจารณานะลูกนะ นี่คือธรรมนี่คือวินัย ถ้าจะประมาทจากโจ้หลวงปู่ วกเข้ามาหาใจตัวเองลูก เรียนจบหรือยังลูกคือจบด้วยความเคารพ เคารพพระพุทธเจ้าเคารพพระธรรมเคารพพระสงฆ์เคารพครูบาอาจารย์หรือยังลูก นั่นเรียนให้มันจบลูก ถ้าเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เคารพในครูในบาแล้ว ลูกจะมีเหตุมีผล ทำอะไรขึ้นสมเหตุสมผลลูกก็จะเป็นคน ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ถ้าเป็นพระก็เป็นพระที่สมบูรณ์บริบูรณ์ เป็นพระเต็มบาทไม่ขาด เพียงไม่ขาดสลึงเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ดีเลิศที่ประเสริฐถ้าเป็นพระก็เป็นพระที่ดีเลิศที่ประเสริฐสามารถที่จะปกป้องประเทศชาติไทยศาสนาสถาบันให้เจริญรุ่งเรืองได้มั่นคงสืบไปขออนุโมทนาลูกสาธุ